สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เป็นวันพักผ่อนนะครับ เป็นวันพักผ่อนของพวกเราหมอลำเสียงวิหคนะครับ วันนี้ผมได้พาทีมบองต้อนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจอยู่ที่พูลวิลล่าครับอยู่แถวพัทยานี่แหละนะครับ ผมซื้อหลายอย่างหลายแนวมากินเดี๋ยวพาพี่น้องเขามาเบิ่งว่าได้อย่างมากินแน่ครับ
สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะนะครับ โอ้เห็นบอสนกนะครับขออนุญาตเด้อนะครับบอสนกมาอัปเดตมาบอกให้พี่น้องแฟนคลับช่องเลาะหมอลำได้เบิ่งได้ชมนะครับ ในช่วงของวันหยุดนะครับ คือบอสนกละวาละพาทีมงานนะครับ ไปพักผ่อนอยู่พัทยา โอ้ยบรรยากาศพักผ่อนนะครับกับไปเซาพูลวิลล่าแล้วก็ทำอาหารการกินกันเองนะครับ ถือว่าในยุคนี้ส่วนมากใครที่ไปเที่ยวนี่เป็นใหญ่ๆนะครับครอบครัวใหญ่หรือหมู่คณะส่วนมากก็สิไปเซาพูลวิลล่านะครับ อยู่มีทั้งสระว่ายน้ำมีของเล่นนะครับ มีพื้นที่บ้านเป็นหลังให้ได้ซื้ออาหารทำอาหารการกินนะครับ ก็ถือว่าเพราะว่าบอสนกเราสิเว้าประจำว่าการรับงานหมอลำเสียงวิหคนี่สิบ่ได้รับแบบเต็ม100%นะครับ ก็สิมีเวลาพักผ่อนในการใช้ชีวิต ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความคิดนะครับที่ เห็นนำอยู่การเฮ็ดงานอย่างเดียวมันก็บ่ได้ดังนั้นมันต้องมีเวลาพักผ่อนนะครับ เพราะว่าอย่างช่วงปิด ฤดูกาลจริงๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องไปเตรียมงานนะครับ เพื่อที่สิ ฤดูกาลใหม่ ยิ่งนะครับยิ่งหมอลำเสียงวิหคนี่นะครับสิมีการเปิดวงที่ 2 ดังนั้นการเตรียมงานในช่วงของปิดฤดูกาลก็น่าสิค่อนข้างที่สิเข้มข้น ดังนั้นช่วงนี้มีเวลาพักผ่อนนะครับบ่ทันได้เข้าลุยงานเต็มที่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง บอสนกกับลูกสาวนะครับ อยู่ริมหาดริมทะเล
จะเอา พระเอกจะมา
มี power bank ไหม
ไม่มีนะ
ไอโอไม่ power bank บ่
พี่น้องเอ้ยมาเที่ยวพัทยาซื่อๆมีแต่เจ้าของแหล่หักแหล่เนี่ย
ฮะ
อย่ามาทะเลไม่ใช่หรอ ไงพ่อก็พามาอยู่แล้วเดินไป
มาทะเล รอบที่4ที่5ที่6ที่7ที่8ที่9ที่10ยังไม่ได้แล้วว่ามาที่เท่าไหร่
เดี๋ยวขอพักลงทะเล ไม่ว่าจะเป็นตัวฝรั่ง
แล้วก็เอา ขยะ อันนี้เกาะตรงเนี้ย
อันนี้เป็นที่ขยะ แดดมากเลย แสดงว่าเขาจะเอาทรายมาลงใหม่แน่นอนนี่เนาะ ปกติแบบว่าทรายมันไม่เยอะขนาดนี้ไง
อยากไปขี่บานาน่าโบ๊ท
หนู เออบานาน่าโบ๊ทไม่ได้บานาน่าโบ๊ทเขาจะปล่อยลงมันต้องนั่งเรือแบบ
ต้องนั่ง
แต่ว่าไม่ต้องให้เขาปล่อยอ่ะหนูมันไปได้อยู่ แต่ถ้าปล่อยไม่ได้
โซฟาก็น่ากลัว
มันเล่นได้เหรอทำไมร้อนจัง
ถ้าไม่ร้อนนะ
ไปกี่มาเบิ่งเพิ่นจุดพลุนะ
เค็มมาก
ไม่มีที่อาบน้ำแล้วนะ
นะ
ไม่มีที่อาบน้ำ
ใช่ มันไม่เหมือนอาบน้ำเร็ว ไอ้แค่อยู่บนรถ
มันเป็นทีมเรามามาถ่ายรูป
บนรถยา อย่าดู
ไม่มีเสื้อผ้าด้วย
หนึ่งสองสาม
อันเอกมาเร็ว โอ้ยยังได้หมวก
ไปแล้วพ่อครับลูก
ไปน้ำเขา
ไปน้ำเขากัน โอ้กูขึ้นยางว่าออกไว้ โอ้มึงยังคือเปียดไหน
ทำไมยางเร็ว โอ้ยขี้ดื้อทั้งควายทั้งลูกใช่ไหม
บอกว่าน้ำใส
เล่นไม่ได้พี่น้อง เล่นยังไม่ได้ เพราะว่าถ้าเล่นนี่คือดำเลย คุณไปเขียนพ่อ เอา ตัวซื้อเนี่ย โอ้โอ้ยมาต้องทางนี้ จะให้ตากล้องไปถ่ายด้วยอีหลาไหมพี่ เออทำไมหนูไม่เขียนแบบฝั่งนี้แล้วแบบว่าเราหันหลังไปฝั่งนู้น เอาไหมที่หลังเขียนไหม พี่มา พี่หน่อย โคตรดำขึ้นมาเลยไง เอาขึ้นหน่อยลง
เป็นบรรยากาศเป็นวันพักผ่อนนะครับ โอ้ มีความสุขเที่ยวให้มีความสุขเด้อลูกสาวเด้อนะครับ สำหรับน้องอ๊ะอายนะครับ ลูกสาวอ๊ะอายขอให้มีความสุขแล้วก็บอสนกแล้วก็ทุกๆคนนะครับ ที่ไปในทริปนี้ให้มีความสุข ถือว่าไปเอาพลังบวก ไปเอาพลังนะครับ ที่เต็มที่ กลับขึ้นมาทำงานแบบยิ้มแย้มแจ่มใสแบบมีความสุขนะครับพี่น้อง และนี่คือการอัปเดตบอสนกน้องอ๊ะอาย ให้พี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งได้ชมแล้วกัน อย่าลืมนะครับ ติดตามผลงานหมอลำเสียงวิหค และที่สำคัญนั่นก็คือฤดูกาลหน้านี้นะครับ หมอลำอลังการโชว์ในมือการบริหารนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาขา เป็นอีกหนึ่งวงของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับ